สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับความกดอากาศ ซึ่งก่อนที่เราจะเรียนเราจะมาทำการทดลองเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความกดอากาศก่อนนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองเราก็มีที่สูบลูกโป่งและก็มีลูกโป่งหนึ่งลูก เดี๋ยวตอนนี้คุณครูเห็นเพื่อนที่น่าจะเหมาะสมในการทดลองแล้ว นั่นก็คือ นายนนท์เชิญนายนนท์ค่ะ เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า เดี๋ยวครูจะให้นนท์นะคะใช้ที่สูบลูกโป่งค่อยๆสูบลูกโป่งนะคะ ให้ลูกโป่งตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆคิดว่าเดี๋ยว เพื่อนๆคิดว่าถ้านนท์ค่อยๆสูบลูกโป่งแบบนี้จะเกิดอะไรกับลูกโป่งตัวนี้ขึ้นคะ
โป่งพองขึ้น
ลูกโป่งจะพองขึ้นเอานนท์ทำให้เพื่อนดู <laughs> นนท์จะต้องจับแน่นๆนะคะ ไม่ให้มันมีรอยลมรั่วออกมา จะเห็นว่าลูกโป่งของเราค่อยๆพองขึ้น ถ้าหากว่าครูให้นนท์สูบลูกโป่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อีกครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันหรือว่าหนึ่งปีเธอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งลูกนี้
ลูกโป่งแตก
ลูกโป่งอาจจะพองใหญ่และแตกได้นะคะ อ้าวพอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับเข้าที่ได้ การทดลองนี้นะคะเห็นถึงความกดอากาศจะเกิดขึ้นนะบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ ในพื้นที่ในโลกนี้นะคะ ที่ไหนก็ช่างนะคะ จะมีความกดอากาศเกิดขึ้น ซึ่งความหมายของความกดอากาศก็คือ เป็นค่าแรงดันของอากาศนะคะ ที่กระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ที่รองรับแรงดันนั้น ซึ่งในตัวอย่างของการทดลองนี้ ตัวของที่สูบลูกโป่งตัวนี้เป็นตัวแทนของแรงดันอากาศที่เราออกแรงดันอากาศ เข้าไปแบบนี้เข้าไปสู่ลูกโป่ง ซึ่งลูกโป่งเนี่ยก็จะแทนพื้นที่ ลูกโป่งจะแทนหน่วยพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งกำลังรองรับแรงดันจากตัวที่สูบลูกโป่งตัวนี้อยู่นะคะนี่ เราออกแรงไปเรื่อยๆเขาก็จะได้รับอากาศก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่กิจกรรมต่อไป เป็นกิจกรรมง่ายๆในการทดสอบความกดอากาศที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีง่ายๆเลยสายยางขนาด ศูนย์จุดหก อ่าเซนนะคะ ศูนย์จุดหก เซน แล้วก็จะมีน้ำในถังน้ำนะคะ เป็นกิจกรรม ความกดอากาศนะคะ ในการทดลองครั้งนี้จะเป็นการทดลองเพื่อ ศึกษาว่าความกดอากาศนั้นมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงกับระดับน้ำในสายยางอย่างไร ซึ่งเราจะเขียนลงไปตรงปัญหานะคะ ปัญหานักเรียนเขียนลงไปว่าความกดอากาศ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำในสายยางหรือไม่ ปัญหาคือ ความกดอากาศ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำ ความกดอากาศมีผลต่อ ความเปลี่ยนแปลง ของระดับน้ำในสายยางหรือไม่ อ้าวแต่ละกลุ่มจะได้รับสายยางไปนะคะ เราเขียนปัญหาเสร็จแล้วใช่ไหมเราลองมาตั้งสมมติฐานดูซินักเรียนคิดว่าความกดอากาศมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในสายยางหรือไม่ คิดว่ามีหรือไม่มีให้เดาก่อนทำ
มีค่ะ
ไหนใครคิดว่ามียกมือขึ้น โอเคใครคิดว่าไม่มียกมือขึ้น <laughs> นายต้นกล้าจะยกอยู่แต่ว่ามองดูเพื่อนใครคิดว่าไม่แน่ใจ มีไหม ไม่มีแสดงว่าทุกคนมั่นใจว่า มีผลแน่นอนเพราะฉะนั้นต่อไปให้นักเรียนนำสายยางมาจุ่มลงในถังใบนี้นะคะถังใบนี้มีน้ำคุณครูเตรียมน้ำไว้ให้แล้ว ให้ตัวแทนกลุ่มนำสายยางมาจุ่มลงไปในน้ำเสร็จแล้วก็ยกขึ้น ต่อไปนะคะให้เราดูขั้นตอนการทดลองในใบงานของตัวเองนะคะ ทุกคนจะมีใบงานนะคะ ซึ่งตอนนี้เราผ่านขั้นตอนที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วก็คือนำสายพลาสติกหรือสายยางที่เตรียมมาจุ่มลงในน้ำให้น้ำเข้าไปอยู่ประมาณครึ่งสาย ตอนนี้เราได้น้ำไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ ขั้นตอนที่สองให้นักเรียนจับปลายทั้งสองงอขึ้นเป็นรูปตัว ยู โดยโดยให้ปลายทั้งสองอยู่ในระดับเดียวกันก่อนนะคะ ในระดับเดียวกันเหมือนภาพกอไก่นะ เหมือนภาพกอไก่ อันนี้คืออันแรกเอาให้เพื่อนดูด้วย จับปลายทั้งสองด้านให้อยู่ในระดับเดียวกัน และสังเกตระดับของน้ำที่อยู่ในสายยางนะคะ ตอนนี้เราสังเกตดูซิน้ำในสายยางอยู่ในระดับเดียวกันหรือในคนละระดับกันคะ
ระดับเดียวกัน
ตอนนี้เมื่อปลายสายยางอยู่ในระดับที่เท่ากันน้ำก็อยู่ในระดับ
เดียวกัน
เดียวกันอ่ะคราวนี้ให้นักเรียนลองยกปลายทางด้านขวาขึ้นสูงกว่าปลายทางด้านซ้าย ระวังน้ำหกนะคะ นักเรียนระวังน้ำหกออกนะคะ ยกปลายด้านขวาสูงกว่าปลายด้านซ้าย สังเกตดูซิเกิดอะไรขึ้น ระดับน้ำในสายเป็นยังไง
เท่ากัน
เท่ากัน คราวนี้เอาลงมาในระดับเดียวกันก่อน ระวังนะคะ อย่าให้น้ำหก ต่อไปให้นักเรียนยกปลายด้านซ้ายให้สูงขึ้น สูงกว่าปลายด้านขวา ดูระดับน้ำสองทาง อย่าให้มันหกนะ ระวังนะ ระดับน้ำเป็นยังไงคะ
เท่ากัน
เท่ากันนะคะ เอาพอเอาลงมา เราสังเกตเห็นเมื่อกี้ ไม่ว่าเราจะยกปลายของสายยางในระดับใด เมื่อมีความกดอากาศหรือแรงดันอากาศเท่ากัน ไม่ว่าเขาจะอยู่สูงอยู่ต่ำแต่ถ้าความกดอากาศเท่ากัน ระดับน้ำก็จะเท่ากันเสมอ ต่อไป ต่อไปนะคะข้อสี่
เป่าลมเข้าทางปลายด้านใดด้านหนึ่ง โดยเริ่มเป่าเบาๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มแรงเป่าให้มากขึ้นเรื่อยๆ จากรูปขอ ระวังอย่าให้น้ำล้นออกจากสายพลาสติก สังเกตระดับน้ำที่ปลายทั้งสองข้างแล้วบันทึกผล
โอเคเขาให้เราเป่าลม แต่เราต้องให้สายยางอยู่ในระดับเดียวกัน สายสองฝั่งต้องอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ให้ค่อยๆเป่าไม่ให้เป่าออกไปพูดเดียวไม่ได้นะ ค่อยๆเป่า อ้าวเป่า เอาเป่าก่อนเป่าก่อน เบาๆเบาๆเบาๆดูปลายของระดับน้ำนะ ดูระดับน้ำของสองฝั่งเท่ากันไหมคะ
ไม่ค่ะ
หลังจากที่เราเป่าลมเข้าไปหนึ่งด้านแล้วปรากฏว่าระดับน้ำของสองฝั่งเป็นยังไงกัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน เอาเปลี่ยนฝั่งเป่านะคะ เราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเผื่อเพื่อนเป่าแล้วมันได้ผลไม่เหมือนเรา เราลองให้เพื่อนลองเป่าดู เอาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาเบาเอาเป่า นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ระดับน้ำจะอยู่ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะขึ้นลงขึ้นลง ตามอากาศที่เราเป่าเข้าไปนั่นแหละ อ่าพอพอก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้ำนิ่งก่อนให้น้ำนิ่งก่อน นักเรียนดูแล้วเมื่อกี้หลังจากที่เพื่อนเป่าลมเข้าไปในสายยางปรากฏว่าระดับน้ำในสายยางเป็นยังไงเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน ซึ่งสาเหตุที่ไม่เท่ากันน่าจะเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร อ่าเกิดจาก
แรงอากาศ
แรงกดอากาศหรือแรงดันอากาศที่พวกเราเนี่ยเป่าเข้าไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างในการทดลอง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองทดลองซ้ำอีกรอบ และก็บันทึกลงไปนะคะในแบบบันทึกนะคะ เอาตอนนี้เราน่าจะบันทึกผลการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มถามแต่ละกลุ่มที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคำถามแรกในตารางบันทึกผลที่เราบันทึกเลยนั่นแหละ ที่เราเห็นสังเกตพบเมื่อสักครู่นี้คำถามที่หนึ่งระดับน้ำในสายพลาสติก เมื่อเราสังเกตปลายทั้งสองข้างอยู่ในระดับเดียวกันผลที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น เอาให้กลุ่มนี้ตอบก่อน ระดับน้ำเป็นยังไงคะ
ระดับน้ำเท่ากันค่ะ
คำถามในตารางที่สองเมื่อปลายของสายยางทั้งสองด้านไม่เท่ากันระดับน้ำจะ
ระดับน้ำเท่ากันค่ะ
เท่ากันเหมือนเดิมอ่าต่อไปคำถามในตารางที่เราบันทึกไปเมื่อเป่าลมเข้าทางสายยางด้านใดด้านหนึ่ง ระดับน้ำเป็นอย่างไร
ระดับน้ำไม่เท่ากัน
ระดับน้ำไม่เท่ากันอ่าต่อกลุ่มสุดท้ายไหนลองสรุปการทดลองเมื่อสักครู่สิ เอารับไมค์มาค่ะ
ระดับน้ำที่ปลายสายยางจะเท่ากัน เมื่อความดันของอากาศที่ปลายสายทั้งสองด้านเท่ากัน และระดับ ระดับที่ปลายสายยางจะไม่เท่ากัน เมื่อความดันของอากาศที่ปลายทั้งสองด้านไม่เท่ากัน ครับ
โอเคค่ะ ระดับน้ำของปลายสายยาง ระดับน้ำที่ปลายสายยางจะเท่ากันเมื่อความดันอากาศของทั้งสองฝั่งเท่ากัน
บ่เช้าวันซูชิ
และระดับน้ำที่ปลายสายยางจะไม่เท่ากันเมื่อความดันอากาศของทั้งสองด้านไม่เท่ากันนะคะ หรือแรงดันอากาศเนี่ยมีหน่วยเรียกว่าปาสคาล พาสคาลหรือปาสคาลหรืออีกหนึ่งหน่วยก็คือนิวตัน ต่อตารางเมตรนะคะ นิวตันต่อตารางเมตร ก็คือนิวตันก็คือหน่วยของแรงที่กระทำต่อพื้นที่ที่เรียกว่าตารางเมตร ใช้ประโยชน์ต่อไปก็คือใช้ในการพยากรณ์อากาศนะคะ นี่ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ที่เขานำเอาไปเวลาประกาศการพยากรณ์อากาศเคยเห็นไหม
ใช่ครับ
เวลาข่าวพยากรณ์อากาศขึ้นจอมาในทีวี หรือขึ้นมาในโทรศัพท์ มักจะมีภาพนี้แสดงมาให้เห็น อันนี้เป็นภาพแสดงความกดอากาศในแต่ละพื้นที่นะคะ โดยบริเวณที่มีตัว H ตัว H ตัวนี้คือบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ส่วนบริเวณที่แทนด้วยตัว L ตัว L คือบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติกิจกรรมครั้งนี้ เอาทีละกลุ่ม เอาทีละกลุ่ม เอากลุ่มสองก่อน
อ่ะไปทำที่สูบฟุตบอลแล้วก็สูบลมรถครับ
ค่ะ
สูบลูกบอล สูบลมรถ และสูบลูกโป่ง
โอเค
เอาไปวัดระดับน้ำ
และ
เอาไปทำหลอดดูดน้ำ
โอเค
ดูดสิ่งที่เป็นของเหลว
และถ้าหากว่าครูปล่อยลม ครูปล่อยสายยางที่รัดตัวลมของลูกโป่งทั้งสองด้านไว้ปล่อย เธอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฟังเขียวง่ายขึ้นครับ
ตอบเลย
ฟังเหลืองหน่อยลงครับ
ไหนใครคิดว่าทั้งสองลูกจะมีขนาดเท่ากัน ยกมือขึ้น
ผมครับผมผม
เอามือลงกลุ่มสามกลุ่มสี่คิดว่าจะขนาดเท่ากันนะ เอาเสียงส่วนใหญ่ในกลุ่ม ใครคิดว่าฝั่งสีเขียวจะโตขึ้นและฝั่งสีส้มจะแฟบลง ยกมือขึ้น
เดี๋ยวขอขอขอคำถามเลย
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าครูปล่อยยางที่รัดลูกโป่งไว้
ซ้ำกันเพราะว่ามันเปียกเบิด
ใครคิดว่า
มันบีบไปอันนี้
ปล่อยทั้งคู่
บอ
ครูจะปล่อยยางทั้งคู่เลยเนี่ย
ผมว่ามันสีเขียวเท่าเดิมค่ะ
สีเขียวเท่าเดิม
สีส้ม
สีส้มเท่าเดิม
บอสีส้มแฝบค่ะ
เดี๋ยวคุยปล่อยทั้งไหนโอ้ยจะปล่อยทั้งสองครั้งก็คือ
เออปล่อยทั้ง
ซ้ำกันครับซ้ำกัน
ว่ามันแฝบทั้งสอง
มันซ้ำกันเพราะว่ามันแฝบ
สีบินหรอ
ไม่บินครูจับไว้อยู่กลุ่มคิดว่าเท่าเดิมเหรอ ไม่ ไม่มีการคิดว่าข้างไหนข้างหนึ่งจะแฟบหรอ มันไม่เท่ากัน
ผมว่าสีเขียวใหญ่ สีเขียวไงวะ
เท่ากันค่ะเท่ากันค่ะเพราะว่ามันจะแฝบ
สีนี่สีขึ้นว่า
เอาเอาสรุปให้ได้อะไร
มากลุ่มสองก่อนเลยครับ
หนึ่งช้อยที่หนึ่งช้อยที่สองสีเขียวแฟบสีส้มพองขึ้น และช้อยที่สามสีเขียวพองขึ้นและสีส้มแฟบลง
ข้อสามครับ
เท่ากันครับ
นายฟิลบอกว่า
สีเขียวโป่งครับ
สีเขียวปอง กลุ่มนั้นเด้กลุ่มที่สาม
สีเขียวโป่งสีส้มจะแฟบ
กลุ่มที่สามเท่ากันกลุ่มที่สี่เท่ากันกลุ่มที่หนึ่งเอายังไงเอาดีๆเอาดีๆอันนี้บอกว่าสีส้มแฟบอันนี้ก็บอกว่าสีส้มแฟบ
กูว่าเท่ากัน
ครับ
เอาให้แกะ หนึ่ง สอง สาม
เอา
ถูก สรุป เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้รู้ไหม เพราะ ฮะถ้ามันเกี่ยว เกี่ยวกับแรงดันอากาศคิดให้ดี นักเรียนมองเห็นตอนนี้เรามองเห็นอากาศภายในลูกโป่งเท่านั้นใช่ไหม แต่ไม่ได้บีบครูจับให้มันหลุดเฉยๆแต่นักเรียนลืมไปว่าภายนอกลูกโป่งมันมีอากาศอยู่ด้วย การที่ลูกโป่งลูกเล็กๆโดนแรงดันอากาศเท่ากันกับลูกโป่งลูกใหญ่ๆดันอยู่น่ะเธอตัวเล็กๆอย่างเช่นเด็กหญิงอุ้มตัวเล็กๆกับเด็กชายต้าตัวโตๆโดนดันเธอคิดว่าใครจะใครจะแบนก่อนกันล่ะ ก็ต้องคนตัวเล็ก
เอาปิยะครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เขามีพื้นที่
เอาหนีเอาหลังนี่
ได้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 
เล็กนะคะออกแรงไม่
ลองมึง
กูเกรงใจ
มากเขาก็แฟบเขาก็เล็กลง
ลองมึง
มึงทายกูมาก่อนได้ไหม
ส่วนตัวสีส้มที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเพราะว่า
อ้าปากนี่ เออเอามันดิ
อืมไปแล้ว
แรงดันอากาศก็ดันเขาไม่อยู่เพราะแรงดันอากาศดันฝั่งเขียวให้เคลื่อนที่มาฝั่งนี้
อ๋อมันถือ เอียมึง
ฮะ
เพราะฉะนั้นตอบข้อสอง
เกี่ยว
ข้อสองเด้อ เออเอาสรุป
ก็สอง สองก็เยอะกว่าหมูนะ
สองสี่หกแปด
หมดแล้วหมดแล้ว
สองสี่หกแปดสิบสอง สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดสิบ ที่สุดนะคะ
เอ๊ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใครอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ไป
เอ๊ะ โอ้ย
การทดลองเพิ่มเอาหัวหน้าบอก
ขอบคุณ
ค่ะ ว้า